สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านเลยนะครับ ผมเอาอย่างนี้กันแล้วกันนะฮะคลิปนี้ผมจะมาเกาะหินนะครับโดยใช้บ๊วยน้ำ เป็นไม้เรียกว่าไม้เริ่มต้นในการสร้างงานบอนไซจะแนะนำน้องๆนะฮะด้วยประสบการณ์ผมเองสร้างงานมาไม่ว่าจะเป็นไม้ขี้เหร่ไม้สวย ใช้เวลาเท่ากันครับ พูดง่ายๆถ้าสร้างมาแล้วสวยหรือไม่สวยก็ใช้เวลาเสียเวลาเหมือนกัน ถ้าสร้างมาสวยแล้วก็ดีโชคดีไปถ้าไม่สวยแล้ว มันถือว่าเป็นการเสียเวลาผมจะแนะนำอย่างนี้กันแล้วกันนะการสร้างไม้ท่านสร้างตั้งแต่เริ่มต้นเลย ตั้งแต่เล่นตั้งแต่ราก เล่นโคนผายเล่นทรงต้น ทิศทางของกิ่งสร้างกิ่งฟอร์มให้สวยงามนั่นเองนะจึงจะคุ้มค่ากับการสร้างงาน แต่ในเบื้องต้นบางท่านอาจจะไปขุดตอธรรมชาติมาก็ไม่ว่ากันครับเดี๋ยวมาดูครับคลิปนี้ผมก็จะ เสนอ เรียกว่าสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ผมได้บ๊วยน้ำมาครับเนี่ย นะเป็นบ๊วยน้ำที่ จัดรากธรรมชาติครับ ไม่ได้จัดรากรอบไว้นะครับเป็นรากธรรมชาติที่เขาปลูกในกระถางอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมจะมา เกาะหิน นะก็ไม่สวยหรอกครับแต่ว่าจะเกาะหินไว้นะฮะแล้วก็ จะเอามาทำเป็นแม่พันธุ์ด้วยนะต้นพันธุ์ นะครับจะมาตอนมาชำอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้ได้จากตลาดต้นไม้ทั่วไปนะครับร้านต้นไม้ทั่วไปก็ลองไปหาดูใครสนใจ นะครับลองดูนะครับ ไม้ผมมี2ต้นครับที่รากพอที่จะมาจัดถ้ารากไม่สวยเลยผมก็ตัดพอตัดแล้วผมก็ นะฮะเอา จัดรากไปนะหากะลามา อย่างเงี้ยก็ได้ครับเนี่ยกะลามาก็จัดพอก้อมแก้มไป แต่หลังจากที่เราตอนนะผมแนะนำให้ไปตอนเอากิ่งตอนหรือกิ่งชำรากรอบนะจัดไปตั้งใจนิดนึงนะครับ รอคอย นะครับแต่ต้นนี้ผมจะเกาะหิน ทีนี้เกาะหินก็ต้อง ดูว่า เกาะหินแล้วนะฮะจะเลี้ยงลงดินหรือจะใส่กระมัง จะใส่กระถางเดี๋ยวผมดูก่อนนะอาจจะใส่กระถางก่อน หลังจากนั้นค่อย เคลียร์ใหม่นะครับเคลียร์รากใหม่ จัดรากใหม่ นะพอจัดรากใหม่เสร็จก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง นะฮะเราก็ต้องมาดูนะครับการจัด เกาะหินนั้นนะฮะเราก็มาดูว่าหน้าไม้ หน้าหินนะใช้ตัวไหนนะเอารากมาเทียบ มาดูนะครับผมก็จะลอง เลือกหน้าไม้ผมจะใช้หินหน้านี้นะครับ หินหน้านี้ ถ้าหันไม้เข้ามาทางด้านนี้นะครับ มันจะชิดกับหินเกินไปมันไม่มีจังหวะช่องว่างตรงนี้ นะครับเดี๋ยวหมุนมาทางนี้บ้าง ถ้าเราแบบนี้ โอเคนะครับมันจะมีจังหวะช่องว่างนะครับผมก็จะวางประมาณนี้ นะครับส่วนรากนั้นไม่เป็นระเบียบหรอกครับแล้วค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่ง ผมอาจจะฝังลงดินเลยนะครับในลำดับต่อไปนะครับอาจจะปลูกลงดิน นะครับในเบื้องต้นก็จะ จัดรากก่อนนะฮะรากก็จะดึงไปในทิศทาง พยายามที่จะให้ออกไปในรอบๆนะครับ ส่วนจะรอบมากน้อยแค่ไหนก็ว่ากันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า รากเป็นรากธรรมชาตินะครับ ที่เขาปลูกโดยทั่วไปในกระถางเขาปลูกไว้ทำต้นพันธุ์อะไรเงี้ยผมเห็นรากน่าสนใจก็ลองเอามาดู นะครับสวยไม่สวยไม่เป็นไรครับต้องว่ากันอีกครั้งหนึ่งจัดรากครั้งแรกครั้งเดียวนี่ ไม่เสร็จนะฮะไม่จบนะครับ ต้องหลายรอบครับต้องมาจัดอีกทีหนึ่ง นะครับรากธรรมชาติก็ไม่สวยถ้าจะให้ดีผมแนะนำอย่างนี้นะครับให้ท่านไปตอน นะหาซื้อต้นพันธุ์ไป พอตอนเสร็จนะครับได้กิ่งใหญ่ๆหน่อยเลี้ยงจะเร็ว จัดรากสวยแล้วมาเกาะหินแบบนี้ครับ เนี่ยรากธรรมชาติเขาจะไม่สวย เนี่ยไม่สวยครับ นะฮะต้องจัดราก ประมาณนี้ เขาบอกว่าใช้พลาสติกนี้มัน จะทำให้ยืดหยุ่น ดีกว่าเชือกฟาง แต่ถ้าใช้ยางในรถยนต์รถจักรยานยนต์เลยนะครับรถ จักรยาน มันก็ มันรัดแน่นเกินไปนะฮะ ก็เลยทดลองใช้หลายวิธีหลายเทคนิค หลายทางดูนะครับ ได้ผลยังไงเดี๋ยวก็จะ เรียนเสนอ ให้ทราบเป็นลำดับต่อไปนะครับ เนี่ย ก็โอเคอยู่ครับ โอเคด้านหลังนี้ก็มาจัดใหม่นะครับ ดึงรากเขาลง สำหรับคนที่ชอบนะฮะชอบงานในต้นไม้งานในลักษณะนี้นะก็มาสร้างงานด้วยกัน นะผมเองก็ มือใหม่ตลอดนะครับ ไปเจอเทคนิค ใหม่ๆก็นำมาเสนอ พยายามนะเดี๋ยวก็ดูไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวผมจะไป มีโอกาสจะไปเที่ยวสวนอื่นนะครับคุณมดชวนคุณมดไว้แล้วนะฮะ จะไปหาสวนแถวสุพรรณบุรีนะมีโอกาสก็คงจะไปแล้วก็ มา แบ่งปัน นะสร้างงานไปด้วยกัน นะครับ เนี่ย ผมใช้เทปใสพันเลยครับเทปไอ้พัน ติดตาต่อกิ่งทาบกิ่งนั่นแหละครับ นะครับ ก็ถือว่าได้ดีอยู่ระดับหนึ่งมันยืดหยุ่นครับมันยืดหยุ่น อยู่ ตอนนี้เราสร้างรากด้านล่างก่อนนะครับ การสร้างงานบอนไซ บางท่านบอกว่าอายุมากแล้วไม่ทันแล้วนะฮะจะมัวมาจัดรากอยู่งี้นะครับไม่ทันแน่นอน ก็ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเราก็ได้จัดนะครับ ไม่ทันเราก็นะถ้าจะสร้างงานชื่นชมก็เอา ตั้งแต่รากแบบนี้แหละครับเนี่ยรากสวยๆ เนี่ยถ้าเขาแตกรากมาอีกก็สามารถที่จะเลี้ยงต่อไปได้นะครับ ไม้นะครับถ้าเราอยากทัน นะบอกว่าอยากทันทำไงก็ไปซื้อโครงสร้างมานะฮะไม่แพงหรอกครับพอซื้อได้อยู่ นะครับพอแบ่งปันกันได้นะครับต้องติดต่อบอนไซบ้านมดดู หรือสวนอื่นก็ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมจะ กลบนะฮะใช้ วัสดุปลูกกลบไปเลยนะฮะ ให้คลุมให้มิดนะฮะแบบนี้เลย เพื่อที่จะให้รากเจริญเติบโตนั่นเองนะครับภาชนะนะครับ ผมแนะนำให้เป็น กระถางที่เป็นกระมังแบบนี้มันจะบรรจุดินได้เยอะ ถ้าในลักษณะที่เป็นกระถางทั่วไปนะฮะก็เป็นขอเป็นใบใหญ่เลย ถ้าใบใหญ่ได้ดีฮะในนี้ใบเล็กไป นะครับผมก็เลยใช้ตัวนี้ นะครับในลักษณะนี้เลย นะครับผมก็เอาขุยมะพร้าวสับ ลองก่อนนะครับ ปุ๋ยคอกผมไม่ผสมนะครับผมลองพื้น นะครับลองพื้นไว้เลย นะเผื่อธาตุอาหารมีธาตุอาหารบ้างอะไรประมาณนี้ครับ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้ไก่ผมไม่ใช้นะครับ มันแรง นะอันนี้เป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้วัวปุ๋ยขี้แพะอะไรประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นนะผมก็ วางลงไปให้จมลงไปเลย นะฮะให้จมลงไปเลย จมแล้วก็จะนำวัสดุ อุปกรณ์ วัสดุปลูกของผม จะเป็นใบก้ามปู ลำดับต่อไปครับ เป็นใบก้ามปูล้วนเลยครับ ใบก้ามปูที่เขาหมักแล้วนะครับ ไม่ใช่ใบก้ามปู ใหม่นะเป็นที่เขาหมักบ้างแล้วนะครับนี่อย่างนี้ครับ บ๊วยน้ำนี่ตายยาก ถ้า จมน้ำได้ไหมได้ครับหาอะไรมาลอง นะหาจานรอง มาลองน้ำ นะยิ่งช่วงปลูกใหม่นี่ผมหาจานรองนะครับ ปลูกแห้งๆรดน้ำอย่างเดียวนั้นเหมือนไม้ทั่วไปก็ฟื้นตัวยากอยู่ นะครับฟื้นตัวยาก เพราะว่าบ๊วยน้ำนั้นเป็นไม้ที่ชอบน้ำนะบ๊วยน้ำนั่นเองนะครับปลูกแช่น้ำเลยได้ครับหาจานรองเนี่ยในลักษณะนี้นะฮะ ท่านดูนะเห็นชัดเจนผมก็ปลูกแบบนี้ ทิ้งไว้ปีหนึ่งนะผมทิ้งไว้ปีหนึ่งเนี่ยรากสวยมาก นะครับไม่ว่าจะเป็นเพมหน้าเกาะหินก็ใช้ในลักษณะนี้นะครับ เพมหน้าเกาะหิน บ๊วยน้ำ เชอรี่แคะอย่างเงี้ยครับ ใส่ปุ๋ยละลายช้าออสโมโคสนะครับ ได้นะครับแต่ปุ๋ยที่16ปุ๋ย สีฟ้าสีแรงๆเนี่ยผมจะไม่ใส่นะครับเพราะว่ารอให้เขาฟื้นตัวก่อน นะครับรอให้เขาฟื้นตัวแล้วค่อยใส่ปุ๋ยในกลุ่มอื่นนะครับเราหยอดปุ๋ยนะฮะเร่งปุ๋ยได้นะปกติเลยแต่ว่าต้องรอให้ฟื้นตัวก่อน ในช่วงนี้ไม้ยังไม่ฟื้นตัว นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ไปไว้ที่ร่มรำไรก่อนอย่าเพิ่งออกแดดนะครับอย่าเพิ่งออกแดด อย่าร่ม 100% นะไม้ก็ต้องการ แสงแดดนะครับบางทีเราทำไม้เยอะๆเราก็ไปใส่ใน เรือนเพาะชำเราที่ขึงสแลนไว้นั่นเองครับ นะฮะวันนี้ผมก็ทำให้ดูผมก็ทำไปพร้อมๆกับพวกท่านนะฮะแฟนคลับทุกท่าน นะฮะเรามาสร้างไม้ไปด้วยกัน ผมก็ได้ไอเดียจากสวนนั้นสวนนี้ไปรีวิวเขาก็คือไป เรียกว่าอะไรนะครับไปขอความรู้นะฮะ เป็นวิทยาทานจากสวนต่างๆแล้วก็นำมาแบ่งปันพวกท่านด้วยนะครับแฟนคลับทุกท่านขณะเดียวกันผมก็ได้ความรู้มานะผมก็มาทำด้วยนะฮะสร้างงานไปด้วยกันนั่นเองครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คือสร้างงานไปด้วยกันนะฮะผมก็มีเพื่อนสร้างงาน พวกท่านก็มีเพื่อนสร้างงานผมก็ได้ความรู้จากสวนต่างๆเดี๋ยวผมจะไปรีวิวสวนแถวสุพรรณนะครับ นะมีโอกาสจะไปสวนครูจ้ำนะครับติดต่อท่านไว้แล้วสวนอาจารย์ประดิษฐ์สวน หลายๆอาจารย์นะครับที่อยู่แถวนั้นแหละนะครับเดี๋ยวบอนไซบ้านมดเป็นผู้ติดต่อรอติดตามชมนะครับเดี๋ยวมีโอกาสได้ไปแน่นอนในช่วงหยุดยาว นะแล้วจะนำเคล็ดความรู้ดีๆมาฝากทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้สร้างงานไปด้วยกันด้วยบ๊วยน้ำครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ